หนูชื่ออะไรคะ โอเค
น้องชื่อหนูขวัญข้าวออกมาเล่านิทานเรื่องอะไรคะ เล่นกลางแจ้ง
เล่นกันจ้า
โอเค อ่ะมีอะไรบ้างนะ
ไหนน้องหนูดูนะ นี่อ่ะ
คุณตา
อ่าคุณตา
โอ้คุณตาทำอะไรให้เด็กๆคะ
ทำอะไรลูก
ทำ
ตัดอะไรต้น
ต้นค่ะ
โอ้
อ้าวต้นไผ
ตัด อัน่นี้มีอะไรคะ
มีหมา มีอะไรอีกลูก
อุ้ยอะไรคะ
มีอะไรอีก
ตาทำ
วงล้ออะไรลูก ให้เด็กๆใช่ไหม อ่า
โอ้อันนี้เป็นวงอะไรคะวง วงล้อ วงกลมเออคะ
คุณตาทำ
ทำอะไรลูก
น้ำ
หลานก็ทำอะไรเล่นใช่ไหมคะ
เล่น
โอ้เล่น
อ่ารถกระป๋อง
ใช่ อันนี้เขาเรียกรถกระป๋องแล้วนี่อะไรคะ
อะไรลูก
แมว โอ้เด็กๆวิ่งว่าวมีอะไรด้วยคะ
วิ่งแล้ว
มีหมา
โอ้มีหมาวิ่งด้วย อุ้ยตัวนี้ล่ะคะ